เต็มเลยอู้เยอะมากเลย ดูน้องเป็ดที่เยอะมากเลยอ่ะ <laughs> คงหิวกันมากนะ ปุ้งกี้ <laughs> ดูดิเยอะแยะเลย ดูดิ น้องเป็ดได้อาหาร <laughs> กินกันใหญ่เลย น้องเป็ดได้อาหารค่ะกินเย็นกันใหญ่เลยจ้า ลายลายนี้ตัวเมียนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณน้อย ขอบคุณมากจ้าที่แวะมาให้กำลังใจ ไปแล้ว แย่งกันเสร็จแล้วไปแล้วจ้า <laughs> ดูดิ ดูไปแล้ว <laughs> ไปพวกเราไปกันเถอะไปกันเถอะวะ อาหารหมดแล้วอ่ะ อาหารหมดแล้ว อาหารหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ย